รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เสร็จเรียบร้อย อาการที่ส่งมาก็คือหูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะใส่สายนาฬิกาได้ตามปกติ กระจกเซ็นเซอร์มันใหม่บาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้นะครับ ต่อสายชาร์จก็เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ต่อสายชาร์จนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลงนะฮะเลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า อันนี้ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ ตอนแรกลูกค้าส่งมาก็คือลูกค้าตั้งเวลาทำเองนะครับ ก็คือกำหนดเองนะครับ ซึ่งไม่ได้ตั้งผ่าน จี พี เอส นะครับ ก็อันนี้ก็ขอตั้งเป็นอัตโนมัติ จี พี เอส เป็นเวลาปัจจุบันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการทดสอบรีวิวของทางร้าน ว่าสามารถทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากครับนี่นะฮะทำงานได้ตามปกติ ปุ่มไฟหน้าจอ backlight ก็ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณครับ